ถ้ามองกันง่ายๆก็คือนี่คือนโยบาย ที่ว่าเป็นการแก้จนอย่างหนึ่งเนาะ ทุกวันนี้ พี่น้องประชาชนชาวบ้านเนี่ยดูทาง เอ็น บี ที เนี่ยโทรศัพท์มาถามทุกวันนะครับว่าเมื่อไรเนี่ยคือคือคนจนใหม่อะ คนจนใหม่อะคนที่ยังไม่เป็นยังไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโทรมาถามทุกวันนะครับเมื่อไรเขาจะจดทะเบียนคนจนเมื่อไรเขาจะจดทะเบียนคนจน ส่วนคนจนเก่าที่จนอยู่แล้วยังจนต่อเนี่ยนะ เอ่อไอ้บัตรคนจนเก่าเนี่ยถ้าเขาลงทะเบียนใหม่ต้องไปลงใหม่ไหมครับนี่ถามกันอยู่สองเรื่องนี้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้รัฐบาลต้องได้ยินสิ่งเหล่านี้นะครับ ทีนี้พอได้ยินแล้วเนี่ยเราก็จะคนเป็นรัฐบาลจะมานั่งภูมิใจดีใจว่าโอ้คนสนใจนโยบายของรัฐจะลงทะเบียนคนจนอยู่เนี่ย อันนี้ให้แสดงความเสียใจได้เลยว่าว่าคนจนเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาทางแก้จนให้เขาอะ สร้างที่อยู่อาศัยราคาถูกสร้างอาชีพให้กับเขานี่คือตอบโจทย์ครับ ตอบโจทย์ที่ดีมากๆเลยครับ ซึ่งผมก็คิดต่อไปนะก็คิดแล้วเขาคิดต่อยอดว่าเออ นี่คือคนที่ อาจจะอยู่ในลักษณะของชุมชนเมืองนะ ที่ต้องการที่อยู่อาศัยและมีรายได้แบบนี้การเคหะก็มาคิดแบบนี้พลเอกประยุทธ์ก็มาคิดทำแบบนี้ เปลี่ยนวิธีคิดเดิมๆของการเคหะที่บริหารกันแบบเดิมๆไปแข่งกับเอกชนซึ่งแข่งกับเขาไม่ได้หรอก แล้วก็มาทำอย่างนี้ตอบโจทย์กลุ่มเปราะบางอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟัง กับอีกอย่างหนึ่งครับกลับรู้สึกว่า แล้วชาวบ้านทั่วไป ชาวบ้านทั่วไปจะจะดูแลเขายังไงให้เขาหายจนนะก็ถ้าจะคิดจากหลักการเดียวกันนี้นะครับผมก็คิดว่ารัฐเนี่ยซึ่งณขณะนี้ มีธนาคารที่ดินไปเอาที่ดินจากป่าสงวนแห่งชาติ นะครับไปเอาที่ดิน มาจัดสรรปันส่วนให้กับประชาชนในรูปของสปก.หรือโฉนดชุมชนอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย ถ้าวันนี้รัฐจะ เอาที่ดินนะครับที่รัฐอยู่ในมือของรัฐและรัฐทำนโยบายเช่นเดียวกันนะทำเหมือนโครงการนี้ครับ มีที่ดินอยู่สักพันไร่ เอาคนเข้าไปอยู่สักห้าร้อยคนในที่พันไร่ จัดรูปแปลงให้คนละสักสองงาน จัดโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าประปาถนนหนทางโครงข่าย เอาคนเข้าไปอยู่มีบ้านเล็กๆให้หนึ่งหลังเช่าอยู่ นะครับแล้วก็มีอาชีพทำการเกษตรแล้วก็บริหารเช่นเดียวกับการที่การเคหะเขาทำเนี่ย ผมว่าก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะวันนี้เนี่ยต้องยอมรับความจริงนะ ว่าคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยหรือคนไทยจำนวนไม่น้อยเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นคนไทยเนี่ยแต่ไม่มีที่ดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียว เขาไม่เคยเห็นเลยว่าหน้าตาโฉนดที่ดินครุฑเขียวครุฑแดง <laughs> ครุฑดำมันเป็นยังไงไม่เคยเห็นเลยเพราะไม่เคยมีกรรมสิทธิ์เป็นโฉนดเป็นเจ้าของที่ดินกับเขาเลย รอการจัดสรรปันส่วนจากสปก.ก็ยาก ไม่รู้จะถึงคิวเมื่อไหร่ไปขึ้นทะเบียนจองไว้ตั้งนานแล้วไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นั่งดูทีวีเหมือนคนถูกหวย เห็นรัฐมนตรีนิพนธ์ บุญญามณี ที่กำกับดูแลที่ดินไปแจกโฉนดที่โน่นที่นี่ที่นั่นแล้วก็เห็นเป็นข่าวอยู่เรื่อยๆแล้วคนก็นั่งดูปั๊บแล้วเมื่อไหร่จะเป็นเขาเมื่อไหร่จะเป็นเรา ใช่ไหมครับมันกลายเป็นคนถูกหวยเอาเอาพอวันที่หนึ่งวันที่สิบหกคนนั้นถูกคนนี้ถูกทำไมเราไม่ถูกเรากลับโดนหวยกิน อย่างนี้เป็นต้น จึงจึงเป็นโครงการที่น่าสนใจ นะครับแล้วผมก็จริงๆมันก็ถูกปรามาสเหมือนกันนะฟังปรามาสก็คือจะทำได้เหรอ จะทำได้จริงเหรอ จะทำสำเร็จเหรอ วันนี้ถ้าจะบอกว่าถ้าบริหารในรูปแบบเดิมรัฐวิสาหกิจหรือราชการรัฐราชการเนี่ย อาจจะมีคำถามนี้ตัวโตๆแต่พอวันนี้เขาบอกว่าไม่ เขาตั้งเป็นบริษัทเป็นเอกชน ถือหุ้นโดยภาคเอกชนและภาครัฐเอกชนห้าสิบเอ็ด การเคหะสี่สิบเก้า แล้วไปทำมีเป้าหมายชัดเจนเพื่อใคร จะมีรายได้จากไหน นะครับคิดจากขายมาเป็นเช่า แล้วคนมาเช่าก็แน่นอนทุกคนเราก็จะอยู่ในพื้นที่เช่าที่ ราคาถูกถ้าเราตั้งหลักได้แล้ววันหนึ่งเราจะออกจากพื้นที่เช่าตรงนี้ไปอยู่ที่อื่นที่ดีกว่าหรือท่านพึงพอใจในที่ใหม่ที่ดีกว่าก็ไปได้ไม่มีใครดึงขาไว้ แต่ถ้าวันนี้ก็คือทำให้คนที่ สูญเสียบ้านบ้านถูกยึด นะครับครอบครัวแตกแยกไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนไปซุกอยู่ตามห้องเช่าไปซุกอยู่ตามบ้านเช่า อาชีพก็ไม่มีรายได้ไม่ต้องพูดถึง ถ้าวันนี้รัฐมีโครงการแบบนี้มาตอบโจทย์ สนใจเช่าโครงการจังหวัดปทุมธานีฉะเชิงเทรานนทบุรีเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนอยู่ที่ไหน ท่านอาจจะเลือกที่อยู่ได้แต่เลือกอาชีพไม่ได้เพราะว่าที่อยู่กับอาชีพบางทีก็ก็ต้องกำหนดให้ต้องเลือก นะครับเนี่ยลองดูตัวอย่างนี้นะ นะครับแต่ที่แดงๆนี่แสดงว่ามีคนแสดงความจำนงพอเขาเห็นปั๊บเขาสนใจเขาจองหรือบอกว่าเต็มเห็นไหมที่ยังไม่เต็มก็ดูนะครับในแต่ละพื้นที่ เราอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเกิดกรุงเทพอยู่กรุงเทพ เปลี่ยนที่ก็ได้ จะได้ไม่อยู่ติดที่แล้วเราก็ไปอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วไปแล้วมีความสุขนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ท้าทายครม.อนุมัติสองร้อยสี่สิบเก้าล้านนะครับจากเงินทุน ตั้งบริษัทเคหะสุขประชาห้าร้อยล้านนะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุก็อย่างที่ผมเรียนคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ฝากต่อยอดแนวความคิดนี้ว่า จัดสรรที่ของรัฐ ให้คนได้ทำการเกษตรไม่เน้นแบบนี้ก็ได้ก็คือให้เขาไปทำเองแล้วก็เข้าไปบริหารจัดการ นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ